สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่านครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2568 นี้ คาดว่ามีประชาชนเดินทางบนท้องถนนจำนวนมาก อีกทั้งมีการละเล่นสาดน้ำตามประเพณีสงกรานต์เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนได้ สถานีตำรวจภูธรบางแก้ว มีความห่วงใยปรารถนาดี ให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ ดังนั้นจึงเรียนประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านร่วมกันปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะความผิดที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางถนน อย่างเช่น 1. การไม่สวมหมวกนิรภัยขณะขับขี่หรือซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ 2. ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยขณะที่ขับขี่หรือโดยสารรถยนต์ 3. ขับรถเร็วเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด 4. ขับรถขณะเมาสุรา 5. ขับรถย้อนศร 6. ความผิดอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการใช้รถใช้ถนน ดังนั้นสถานีตำรวจภูธรบางแก้วจำต้องกวดขันวินัยจราจร ให้ทุกท่านได้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด วันนี้สถานีตำรวจภูธรบางแก้ว ได้รับเกียรติจากชมรมงดเหล้าจังหวัดระนอง ร่วมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เรียนเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ปีใหม่ไทยปีนี้สงกรานต์ก็ด้วยความรักและปรารถนาดีจากเครือข่ายประชาคมงดเหล้าครับ ผมสุชีพ พัดทองประธานเครือข่ายประชาคมงดเหล้าเชิญชวนพี่น้อง ชาวไทยทุกคนครับ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ เมาไม่ขับนะต้องสวมหมวกนิรภัยตลอดเวลา แต่เดยูยา ดีเน่ดิ้งจ่าวะเก็บยา ใส่แก่เอาเท่ามาซายามีมา ใส่แก่ซีวะ ปะไลตุ้ยปะไลผ้าวะเก็บยา อะเยตาวมา ปะไลตุ้ยปะไลผ้าวะด่างวยย้ายมา น้ามา ดีเน่ดิ้งจ่ามาใส่แก่เลกาเลအမြဲကြီးရှိပါခဲ့ဗျာใส่แก่စီနဲ့ဒီထားပါအရဲမအရဲတောက်အရဲမူလူอ่ะใส่แก่มาစီนะแกဗျာပလိုက်တူရပလိုက်ဖားမယ်ก็ด้วยความปรารถนาดีครับจากเครือข่ายประชาคมงดเหล้าทั้งพี่น้องชาวไทยและเมียนมานะครับก็สวัสดีปีใหม่ไทยสงกรานต์ครับ
มือบังคับรถกฎบังคับใจ ขับขี่ปลอดภัย สุขใจสนุกสนาน สืบสานประเพณีปีใหม่ไทยปลอดภัยทั่วกันครับ
มีแล้วไม่ใส่มันอันตรายจริงๆนะ เพราะรักดอกจึงบอกมา